แตะมาเยอะพอปุ๊บลงไปบนหน้าเรารู้สึกว่า อุ้ยมันมันเป็นมวลนิดนึง มันก็อยากให้มัน matte กว่านี้อีกนิดนึง แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมไหมแต่รู้สึกว่ามันเข้าซอกเข้าซอนแอบยาก ระหว่างวันอาจจะแบบแตะๆแล้วแบบอุ๊ยอุ๊ยมันออกมาอะไรเงี้ย บางครั้งแบรนด์ส่งมาให้มาอะไรอะแต่ตาไม่รับอวยนะคะ และคุชชั่นตัวที่เป็น The Winner ของ อี พี นี้ได้แก่
Let's go. If you wanna be loved, just be yourself.
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาแล้วนะคะกับคอนเทนต์รวมคุชชั่นแบรนด์ไทยนะคะ ก็เรียกว่าดิฉันเนี่ยเป็น beauty blogger ตัวแม่ของการรีวิวงานผิวเลยนะคะ เป็นตัวแทนของสาวไทยเนาะที่อาจจะผิวเข้มนิดนึง ผิวออกเหลืองนะคะ วันนี้ก็รวบรวมเอาคุชชั่นแบรนด์ไทยที่ได้ลองมาช่วงนี้เนี่ยมาให้ดูกันนะคะว่าตัวไหนเลิศตัวไหนปังตัวไหนบงตัวไหนตุ๊บแต่ก่อนอื่นเนี่ยอย่าลืมกดไลค์วิดีโอให้พี่ตาก่อนเลย กดไลค์วิดีโอข้างล่างเลยนะคะ กดเลยกดเลยกดเลย ใครดูใน Facebook เนี่ยกดไลค์วิดีโอกดติดตามเพจ กดติดดาวไว้ได้เลยนะคะ ส่วนใครดูใน YouTube เนี่ยก็กดไลค์วิดีโอนี้กด subscribe กดสั่นกระดิ่งไว้เลยนะคะ เพื่อจะได้แบบเออเห็นฟีดเห็นอะไรมี อี พี ใหม่ๆ ข้างหน้าก็จะได้เห็นกันอีกนะจ๊ะ กดแล้วหรือยัง ยังไม่ได้กดใช่ไหมกดเลย เร็ว นิดเดียวกด เออดีมาก ขอบคุณค่ะสำหรับกำลังใจดีๆเรามาเริ่มกับการรวมคุชชั่นแบรนด์ไทยก่อนเลยนะคะ เกณฑ์การให้คะแนนมีมากขึ้นจากปกติเรามี ห้า ข้อ ห้า เกณฑ์ ตอนนี้เรามี เจ็ด ข้อแล้วรู้สึกว่าอยากจะให้มันแบบละเอียดมากขึ้นสับแหลกสุดๆมากขึ้นนะคะ แล้วก็ขออนุญาตอธิบายในเรื่องของราคา คือปกติคุชชั่นเนี่ย ราคาเท่าที่ดูนะ แบรนด์ไทยทั่วๆไปเนี่ย แบรนด์แบบ affordable price อะไรอย่างเงี้ย มันจะอยู่ที่แพงกว่าแป้งพับ แล้วก็อาจจะแบบพอๆกับรองพื้นหรือแพงกว่ารองพื้นนิดนึง ด้วยความที่อัตราลงตลับมันอาจจะซับซ้อนมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าราคาอยู่ที่ไม่เกิน สี่ร้อย บาท ไอตาให้ไปเลย ห้า คะแนนเต็ม ถ้า สี่ร้อยถึงหกร้อย ได้ไปเลย สี่ เต็ม ห้า ถ้า หกร้อยถึง หนึ่งพัน ได้ไปเลย สาม คะแนน อันนี้เป็นในหมวดที่แบบเป็น affordable price affordable brand อะไรอย่างนี้นะ เราจะไม่ได้เอาพวก luxury brand หรือว่า counter brand มารวม แต่ว่าถ้าเป็นพวก counter brand เนี่ย เกณฑ์การให้คะแนนในเรื่องของราคาก็จะต่างออกไปนะคะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ Skintific ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นคุชชั่นในใจแบบในใจงานผิวสวย งานผิวฉ่ำ แล้วก็ทำสีออกมาเยอะทำสีออกมาแบบ ถูกใจเพราะรู้สึกว่าการที่เราจะออกงานผิวแล้วเราออกสีมาแบบสามสีอะไรอย่างเงี้ยคือคนทั้งประเทศอ่ะมันคงไม่ได้แบ่งสีผิวได้แค่แบบสามโทนสามเฉดแต่เนี้ยเขาทำมาทั้งหมดหกสีซึ่งรู้สึกว่ามันเยอะน่าจะที่สุดในตลาดที่เป็นแบรนด์แบบราคาเบาแล้วถ้าไม่นับพวก counter brand เพราะ counter brand เขาจะมีแบบสีเยอะกว่าแน่นอนอยู่แล้วอันนี้ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ทำสีออกมาเยอะสุดๆไปเลยในเรื่องของความปกปิดตัวนี้ตาให้ที่ห้าเต็มห้าไปเลยนะคะเพราะว่าความปกปิดเนี่ยถ้าได้ห้าเต็มห้าไม่ได้หมายความว่าเขาปกปิดหนาตึบนะแต่หมายถึงว่าเขาปกปิดเยอะกำลังดีกำลังสวยไม่ได้เยอะจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปตัวนี้ปกปิดดีรู้สึกว่ามันปกปิดได้ feel รองพื้นแต่ว่าความ cushion น่ะมันสามารถปกปิดได้เท่ารองพื้นแต่ว่า finish ผิวมันจะต่างกับรองพื้นนิดนึงมันเป็นความปกปิดที่แบบ เออโอเคมากตัวนี้มันปกปิดแล้วผิวมันดูนัวดูสวยดูละมุนมันไม่ได้ปิดแบบฉาบแบบไม่มีมิติแต่มันจะดูนัวมากเหมือนเหมือนใส่ผงนัวเหมือนใส่อายิโนโมโตะลงไปบนผิวอะ finish ผิวตัวนี้ก็ให้ที่ห้าเต็มห้าคืออย่างที่บอกเมื่อกี้บอกว่าผิวมันดูนัวมันดูแบบละมุนมันเหมือนติดฟิลเตอร์ให้กับผิวมันดูแบบ เฮ้ยห้าเต็มห้าก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วแหละความติดทนนะคะตัวนี้ตาให้ที่สี่เต็มห้านะคะหักไปหนึ่งคะแนนนิดหนึ่งต้องบอกว่าตาเป็นคนที่ผิวมันมากการใช้ cushion สำหรับผิวไอตาเนี่ยคือต้องลงแป้งฝุ่นเซ็ตเลยนะคะถ้าไม่ลงแป้งนี่คือตุบไม่ว่าตัวไหนก็ตุบเพราะเราเป็นคนผิวมันมากแต่ตัวนี้เนี่ยลงแป้งเซ็ตมันก็จะแบบต่อให้เราใช้แป้งฝุ่นที่มันเป็นสูตร matte มันก็จะไม่ได้ matte มากมันก็จะยังดูนัวแล้วระหว่างวันมันมีแบบผิวมันบ้างซับออกมาติดออกมาบ้างแต่ก็คือน้อยมากความเบาสบายผิวไอตาก็ให้ที่สี่เต็มห้านะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเขาก็ถือว่าเบาสบายผิวค่อนข้างมากแต่ทีนี้ด้วยเนื้อ cushion น่ะมันมีความเป็นน้ำหนักหน่อยๆแนะนำว่าเวลาใครใช้ตัวนี้ให้แตะเบาๆจริงๆแล้วแตะเบาๆมันก็เกลี่ยได้ค่อนข้างเยอะเลยแต่บางครั้งไอตาชอบเผลอมือหนักแตะมาเยอะพอปุ๊บลงไปบนหน้าเรารู้สึกว่าอุ้ยมันมันเป็นมวลนิดนึงอันนี้คือบอกกันไว้สำหรับพี่สาวน้องสาวชาวมือหนักก็แตะเบาๆหรือว่าถ้าเราตึ๊บไปแล้วมันเยอะไปแล้วก็ไม่ต้องแตะเพิ่มก็เอาส่วนนั้นแหละเกลี่ยให้มันทั่วหน้าได้เลยในเรื่องของสีเนี่ยอย่างที่บอกคือเขามีทั้งหมดหกสีเลยทีเดียวคือทำเฉดสีมาเยอะให้ได้เลือกเยอะคือได้ใจตรงนี้เลยเกือบจะได้คะแนนเต็มแล้วขอหักไปครึ่งคะแนนได้ที่ สี่จุดห้า เต็มห้า เพราะว่าสีเบอร์ห้านี่เหลืองมากเบอร์สี่ก็ถือว่าเหลืองแต่ก็ยังพอใช้ได้ยังพอแบบเหลืองแต่กุ๊กกุ๊กพอได้แต่พอเบอร์ห้านี่เหลืองเหลืองอ่อยเลยก็เลยรู้สึกว่าไอความที่ทำสีมาเยอะเนี่ยดีแล้วแต่ว่าอยากให้ปรับโทนสีนิดนึงเพราะว่าพอคนที่ผิวเข้มมากเรานึกภาพคนที่เขาผิวเข้มมากเขาจะเป็นผิวเข้มที่ไม่ได้เหลืองอย่างเดียวเขาจะเหมือนติดน้ำตาลติดแบบนิดส้มนิดๆแต่ส้มไม่เยอะแต่มันจะเป็นเหมือน ผิวน้ำตาลน่ะอ่ะพูดง่ายๆแต่สีเข้มของเขาอ่ะมันเหลืองไปหน่อยอยากให้มันเติมความเป็นน้ำตาลเข้าไปนิดหนึ่งเรื่องของราคาได้ไปที่สี่เต็มห้าเขาขายอยู่ที่สี่ร้อยสามสิบเก้าบาทซึ่งจริงๆอ่ะสี่ร้อยอ่ะถ้าเกิดแบบถ้านึกถึงแป้งพับหรือรองพื้นก็ถือว่าไม่ได้ถูกมากนะแต่พอมาเทียบในหมวดแบบ cushion อ่ะ cushion เขาจะราคาประมาณ สามถึงสี่ร้อย อยู่แล้วมันก็จะประมาณนี้รวมแล้ว cushion Skintific เต็มห้าคะแนนได้ไป สี่จุดห้า คะแนนค่ะ ต่อมานะคะน้องคนนี้เลย cushion U ที่หลายๆคนขอมาตาก็ไปตำมาแล้วเรียบร้อย แบรนด์นี้เนี่ยตาใช้หลายๆอย่างของเขานะ พวกสกินแคร์หรือว่ากันดงกันแดดตาก็ใช้ทำดีเลยทีเดียว พอเขาออก cushion มาเราก็รีบตำมาเลย แล้วก็พอทราบว่าเขามีทั้งหมดสี่เบอร์ก็ดีใจเนาะบางครั้งแบบบางแบรนด์มีแค่สามเบอร์อะเราใช้เบอร์สามแล้วก็ยังก็ยังขาว พอเขามีสี่เบอร์เราก็แบบอุ้ยใจแม่มาใจแม่มาอะไรเงี้ยปรากฏว่าใช้เบอร์ที่เข้มที่สุดแล้วก็ยังขาว อ่ะในเรื่องของความปกปิดตัวนี้เป็น cushion ที่อาจจะไม่ได้ปกปิดแน่นปกปิดหนาปกปิดตึบไอตาให้ที่ สามจุดห้า เต็ม ห้า รู้สึกว่ามันสามารถปกปิดได้มากกว่านี้นิดนึง แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดใครอยากได้ cushion สายเบาสายแบบงานผิวที่ผิวเราอาจจะดีอยู่แล้วเราไม่ต้องปิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะตอบโจทย์แต่สำหรับไปตายตารู้สึกว่าอยากได้ที่มันปกปิดกำลังดีปกปิดประมาณนึงอาจจะไม่ต้องตึบมากแต่ว่าเราเป็นคนที่ผิวแบบคนธรรมดาเนาะมีรูขุมขนมีรอยสิวก็อยากให้มันแบบทาปุ๊บแล้วมันไม่ต้องคอนซีลเลอร์หรืออะไรมากมายหรือบางทีเราอาจจะคอนซีลเลอร์แค่บางจุดแต่ไม่ต้องแบบเยอะตัวนี้ก็เลยได้ไปที่ สามจุดห้า เต็ม ห้า ค่ะ finish ผิวได้ไปที่ สี่ เต็ม ห้า นะคะ finish ผิวเนี่ยรู้สึกว่าสวยดีมีความแบบเงาเงา glow glow หน่อยนะคะแต่ว่าส่วนตัวไอตายแต่รู้สึกว่าถ้ามัน glow น้อยกว่านี้ก็ได้แต่เดี๋ยวดูรุ่นก่อนนะมันอาจจะไม่ใช่เป็นรุ่นที่เขาแบบเหมาะสำหรับคนผิวมันหรือเปล่ามันก็เลยมีความแบบเงาเงารู้สึกว่าถ้าเป็นคนผิวแห้งหรือว่าผิวแบบธรรมดาที่ไม่ได้มันมากน่าจะถูกจริตแต่สำหรับไอตามมันก็อยากให้มัน matte กว่านี้อีกนิดนึงแต่ไม่ต้อง matte มากนะเพราะ cushion สมัยนี้มันไม่จำเป็นต้อง matte อยู่แล้วแต่แค่แบบอยากให้มันลดความฉ่ำลงมานิดนึงความติดทนตัวนี้ตาให้ที่ สี่ เต็ม ห้า คะแนนนะคะคือ สี่ เต็ม ห้านี่ไม่ได้เต็มไม่ได้หมายความว่าขี้เหร่เลยนะจะบอกว่าในทุกตัวที่หยิบมาในวิดีโอนี้ทำคะแนนยากมากเพราะว่าตาใช้แล้วรู้สึกว่ามันดีทุกตัวเลยมันอาจจะมีข้อเสียแบบอย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่คือมันไม่มีตัวไหนที่มันขี้เหร่เลยตัวเนี้ยความติดทนก็ถือว่าโอเคแต่ด้วยความที่เราเป็นคนผิวมันมากแล้วเราก็ใช้ชีวิตแบบขึ้นรถลงเรือมันก็เลยอาจจะมีแบบเวลาซับมันก็หลุดลงมาบ้างแต่มันไม่ได้น่าเกลียดเลยไม่ได้แย่เลยสี่เต็มห้านี่คือแบบมันเกือบจะเต็มแล้วอะความเบาสบายผิวให้ที่สี่เต็มห้าเหมือนกันค่ะค่อนข้างเบาสบายผิวเนาะอย่างที่บอกคือเขาอาจจะไม่ใช่เป็น cushion ที่มันปกปิดเต็มร้อยคือแบบอาจจะสมมติถ้าร้อยก็ปกปิดสักแบบ เจ็ดสิบแปดสิบไปแหละแล้วมันก็เลยแบบพอปกปิดไม่มากก็จะเบาสบายผิวหน่อยรู้สึกว่าทาแล้วมันไม่หนักผิวทาแล้วแบบไม่เหมือนว่าแต่งหน้าฉาบๆอยู่บนหน้าค่อนข้างเหมาะกับวันทั่วๆไปสบายๆค่ะในเรื่องของสีเนี่ยเขามีทั้งหมดสี่สีตอนแรกก็ดีใจมากอุ้ยสีสีเราต้องได้และเบอร์สุดท้ายมันต้องโดนแต่ว่ารู้สึกว่าโทนสีเขาจะแปลกๆนิดนึงคือมันจะเป็นแบบทาลงบนผิวเข้มแล้วมันเทาๆคือโทนสีที่สว่างยังไงตามไม่รู้นะแต่สำหรับคนผิวเข้มอ่ะมันมันติดเทารู้สึกว่าทำ undertone มาได้ไม่ค่อยดีก็เลยให้ไปที่สามเต็มห้าคะแนนค่ะราคานะคะตัวนี้ขายอยู่ที่สองร้อยสี่สิบบาทซึ่งถือว่าราคาเบามากของการเป็น cushion เพราะฉะนั้นราคาเอาไปเลยที่ห้าเต็มห้าค่ะรวมแล้วน้องคนนี้ได้ไป สามจุดแปดห้า เต็มห้าคะแนนค่ะ ต่อมาคุชชั่น Jolie U ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวดังใน TikTok เหมือนกันนะคะ ก็น้องที่เป็นเจ้าของแบรนด์คือหน้าตาสวยมากชอบมากก็ติดตามน้องเขา แล้วพอเขาออกแบบคุชชั่นเราก็เลยเออตามมาลอง รู้สึกว่าแพ็คกงแพ็กเกจคือน่ารัก แล้วก็มีความแบบไม่ซ้ำอะตลับสี่เหลี่ยม ซึ่งจริงๆมันก็มีแบรนด์อื่นที่ทำมาแหละ แต่ว่ามันแค่ไม่เยอะเฉยๆ มาเริ่มกันที่เรื่องความปกปิดตัวนี้ให้ สี่เต็มห้านะคะ ปกปิดถือว่าค่อนข้างดีเลย อาจจะไม่ได้ตึบที่สุดแน่นที่สุดหนาที่สุดแต่ว่าตัวนี้ปกปิดค่อนข้างโอเค แปะไปปุ๊บพวกร่องพวกรอยรอยดำรอยแดงต่างๆ ก็คือปกปิดได้เนียนกริบเลยค่ะ finish ผิวไอตาให้ที่ สี่เต็มห้านะคะ จริงๆชอบ finish ผิวเขามากๆ คือรู้สึกว่ามันมีความฉ่ำกำลังดี ที่มันไม่ได้ฉ่ำเกินสำหรับคนผิวมันอะเนาะเราก็ไม่อยากให้ผิวดูแห้งจนเกินไป แต่ก็ไม่อยากให้มันดูฉ่ำจนเกินไป แต่มันเวลาที่ไอตาใช้ไอตามีปัญหาตรงซอกจมูกนิดหน่อยสำหรับตัวนี้คือไม่รู้ว่าแบบมันอาจจะเป็นวันนั้นเราบำรุงผิวไม่ดีเองหรือเปล่า หรือว่าช่วงนั้นผิวเราไม่ดีเองหรือเปล่า แต่ว่าทุกๆ ครั้งที่ใช้อาจจะเป็นคราบตรงซอกจมูก แต่ว่าแค่นิดเดียวนะ แต่ว่าด้วยความว่าคุชชั่นทุกตัวในวิดีโอเนี้ยมันดีหมดเลย มันเลยต้องหาเรื่องที่มาตัดคะแนนกันให้มันเฉือนกันเล็กๆน้อยๆซึ่งตัวเนี้ยก็เลยแอบเฉือนคะแนนไปนิดหนึ่ง ความติดทนไอตาให้ที่ สี่เต็มห้านะคะ ตัวนี้ติดทนดีเลย แต่ว่าเขาจะไม่ได้คุมมันมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครผิวมันอาจจะต้องซับๆหน้านิดหน่อยนะคะ แล้วเวลาซับหน้ามันก็จะมีหลุดออกมานิดนึง เพราะว่าหน้าเรามันแบบดันความมันออกมาเนาะ แต่ว่าไอตารู้สึกว่าถ้าเกิดคนผิวแห้งหรือผิวปกติ น่าจะชอบมาก เพราะว่า finish ผิวเขาถือว่าสวยเลยทีเดียวค่ะ ความเบาสบายผิวไอตาให้ที่ สี่จุดห้า เต็ม ห้า ให้เกือบเต็มเลยเหลืออีกนิดเดียว ถือว่าเบาสบายผิวมาก ชอบมาก ชอบแบบ finish ผิว ชอบความรู้สึกชอบ feeling แอบหักเป็นนิดนึงแค่นิดเดียวถือว่าแบบทำได้ดีมากๆ ในเรื่องของสีนะคะเขาทำมาสี่สีไอตาใช้เบอร์สี่นะ ก็ค่อนข้างเข้ากับผิวรู้สึกว่าเข้มกว่าผิวเป็นนิดนึงแต่ไม่มีปัญหาเพราะว่าหน้าไอตามันขาวกว่าคอ เวลาที่ไอตาใช้รองพื้นหรือว่าคุชชั่นไอตาจะเลือกสีที่มันเท่าๆพอๆกับคอ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันจะเข้มกว่าผิวหน้าจริงเป็นนิดนึง ซึ่งตัวนี้ก็เป็นสีที่เข้ากับคอเวลาทาแล้วมันอาจจะดูเหมือนว่าเข้มกว่าหน้า แต่ว่าไม่ได้น่าเกลียดเลยสวย แล้วก็สีออกเหลืองกำลังดีค่ะ สีให้ไปที่ ห้า เต็ม ห้า ค่ะ แพ็กเกจเนี่ยไอตาให้ที่ สี่ เต็ม ห้า เลยจริงๆไอตาชอบแพ็กเกจเขามากนะ มันน่ารักมากแล้วก็ฟอนต์ตรงเนี้ยมันดูเหมือนแบบเรียบง่าย แต่ว่าจริงๆแล้วมันโอเคมากเลยมันดูสวย แล้วก็กล่องเกิ่งก็ดูน่ารัก แต่ว่าเหมือนว่าเขามีแพ็กเกจใหม่แล้วนะคะ อันนี้เป็นแบบแพ็กเกจรุ่นเก่าแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้แพ็กเกจเก่าไอตาก็โอเคมากชอบมาก แล้วก็พอเปิดมาพับเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยรู้สึกว่ามันน่ารักดีพับสี่เหลี่ยม แต่ว่าทีเนี้ยพอเวลาเราใช้งานจริงอะไอตาขอหักคะแนนไปนิดนึงพอมันเป็นพับสี่เหลี่ยมอะมันทำให้เวลาแตะบนหน้าแล้วมันเป็นขอบแตะปุ๊บแล้วมันเป็นเส้น แตะปุ๊บแล้วมันเป็นเส้นไอตาไม่แน่ใจว่าด้วยเหตุผลอะไรมันถึงเป็นเส้นเดี๋ยวขอเทียบ รู้แล้วว่าทำไมมันถึงเป็นเส้นไอตาเทียบพับกับแบรนด์อื่นแล้วคือพับของเขาเนี่ยไอสังเกตว่าไอตรงเส้นเนี่ยนะคะ ตรงขอบสีขาวเนี่ยมันยื่นออกมาค่อนข้างเยอะไอขอบสีขาวมันยื่นออกมาค่อนข้างเยอะ คือของแบรนด์อื่นมันก็มีขอบเหมือนกัน แต่มันจะยื่นออกมาไม่เยอะเท่านี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากดลงไปบนหน้าปุ๊บอะไอขอบสีขาวอะมันดันไปโดนผิวด้วยปุ๊บมันเลยเป็นเส้น แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมไหมแต่รู้สึกว่ามันเข้าซอกเข้าซอนแอบยากสมมติว่าเราจะเข้าใต้ตาอย่างเงี้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บอีตรงเนี้ยก็ไปกดให้ตรงนี้เป็นเส้นอีก คือเกลี่ยตรงนี้เรียบแล้วนะ แต่ตรงนี้ดันเป็นเส้นเป็นรอยอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าความเก๋ของการเป็นทรงสี่เหลี่ยมมันก็เก๋จริง แต่ว่ามันก็ ไม่ practical ในบางจุด อันนี้ก็เลยถูกหักคะแนนไปแค่นิดหนึ่งค่ะ ราคานะคะตัวนี้ขายอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ไอตาให้ไปที่ สี่เต็มห้า คะแนนค่ะ รวมแล้วน้องโจลี่ยูได้ไป สี่จุดสองหนึ่ง คะแนนค่ะ ตัวต่อมานะคะ คุชชั่นของ ทู พี Original นะคะ Oh My Good Skin Cushion ต้องบอกว่าพอได้มาแล้วปลาบปลื้มปิติยินดีกับแพ็กเกจมาก แพ็กเกจดูดีมาก ซึ่งปกติแบรนด์ ทู พี เขาก็จะเป็นแบรนด์ที่แบบราคาเบาๆ affordable price ราคาแบบง่ายๆเลย แล้วก็แพ็กเกจเขาก็จะสวยแต่ว่าจะเป็นรูปแบบที่ง่ายๆ สบายๆ ธรรมดาธรรมดา แต่พอเป็นคุชชั่นปุ๊บ แพ็กเกจดูดีมาก คือโอเคมาก ประทับใจตรงนี้เลยก่อนเลย ความปกปิดนะคะ ตัวนี้ตาให้ที่ ห้า เต็ม ห้า เลย มันไม่ใช่ว่ามันปกปิดหนาตึบนะ แต่มันปกปิดมากแต่กำลังดี คือมันเป็นการปกปิดที่มันไม่ได้ตึบเกิน แต่มันแบบมันตรงความต้องการของไอตาเลยอะเราไม่ใช่คนที่แต่งหน้าให้ดูไม่ออกว่าแต่ง เราแต่งหน้าให้ดูออกว่าแต่ง แต่ต้องสวย ต้องไม่เยอะเกิน ต้องไม่หนาโบ๊ะเกิน แล้วตัวนี้มันปกปิดแบบถูกใจตรงใจอะ finish ผิวนะคะ ตัวนี้ให้ที่ ห้า เต็ม ห้า เลย มันเกาะผิวได้ดี รู้สึกว่าเขาแบบเกาะแล้วฟุบผิวได้ดี เรียบเนียนไปกับผิว แต่มันมีความวาวๆฉ่ำๆที่มันรู้สึกว่ามันนัว มันละมุน มันเหมือนแบบมันคิดมาให้แล้วว่าผิวคุณน่ะ ต้องเงาประมาณนี้ ต้องมิติประมาณนี้ แต่ต้องไม่เยอะไป มิติที่ฉันให้เนี่ยเป็นมิติที่กำลังดี มันนัว มันแบบโอ้ มัน มันเหมือนกินส้มตำใส่ผงนัวนัวเลยอะความติดทนตัวนี้ตาให้ที่ ห้า เต็ม ห้า เลยนะคะ ตอนแรกพอทา finish ผิวปุ๊บ มันมีความเงาเงาเราใจเราแบบอีเหี้ย มันเป็นเงาเงา มันไม่ติดทนแน่เลยอีดอก แล้วกูเป็นคนผิวมันอีก แล้วกูเป็นคนโน่นนี่นั่นออกไปข้างนอกเจอแดดเจอลมอีก ปรากฏติดทน มึงโอเคเลย คือแน่นอนว่าตอนกลางวันมันก็จะมีเหงื่อมีอะไรเนี่ย มันมีแบบฉ่ำบ้างอะไรบ้าง มันถ้าใครหน้ามันมากมันต้องซับ แต่ว่าส่วนตัวไอตาเป็นคนที่ถ้าแต่งหน้าออกจากบ้านไอตาไม่ซับเลยไอตาอยู่ทั้งวัน ตกเย็นมาอาจจะมีความเงา มีอะไร แต่ว่าตัวเนี้ยติดทน โอเคมาก รู้สึกว่ามันเรียบมันซึบไปกับผิวอะมันไม่เป็นแบบกองกองอยู่บนหน้า ความเบาสบายผิวให้ที่ สี่จุดห้า เต็ม ห้า นะคะ ถือว่าเบาสบายผิวมาก แบบโอเคมาก ในส่วนตัวถือว่าโอเคมาก แอบหักไปนิดนึง คือยังเผื่อใจรู้สึกว่าแบบถ้ามัน ห้า เต็ม ห้า มันจะเยอะเกินไปหรือเปล่า แต่ว่า สี่จุดห้า เต็ม ห้า ถือว่าแบบโอเคมากเลยนะ สีไอตาให้ที่ ห้า เต็ม ห้า เขามีทั้งหมด สี่ สีไอตาใช้สี สีไหนวะไอตาใช้สี สีสุดท้ายของเขาอะแล้วมันพอดีกับผิวไอตามาก แบบโอเคอะชอบมาก โทนเทิร์นเฉดเฉิดคือใช่อะแพ็กเกจไอตาให้ ห้า เต็ม ห้า เลย คืออย่างที่บอกจะบอกว่าเวลาที่เราให้แบบคะแนนแพ็กเกจคือเราให้คะแนนความสวยงาม ความคาดหวังต่างๆ แล้วก็ในแง่ของการใช้งานด้วยนะคะไอตาชอบแบบเนี่ยคือพับก็ทำมาดี นุ่มมีความค่อนข้างหนา พับมันรู้สึกว่ามันส่งผลในการแบบเกลี่ยมาได้ดีมาก แล้วก็แพ็คกล่องแพ็กเกจคือเปิดง่าย เพราะดิฉันแบบมีเล็บเนาะ ถ้าเกิดมันแบบมันตรงเนี้ยมันไม่เป็นโบโบ มันก็จะเปิดยากบางครั้งรู้สึกว่ามันเปิดเท่าไหร่ก็ไม่ได้ แต่อันเนี้ยมันเป็นโบโบ มันมีพื้นที่ให้เราเอาเล็บในการแงะขึ้น แล้วก็แบบ cushion บางตลับตรงนี้จะเปิดยากมาก หาเปิดเท่าไหร่ก็แบบหยิบไม่ถึงหยิบไม่ติดคนมีเล็บมันไม่สะดวกไปหมดนะคะ เพราะว่าเราสวยด้วยแต่เล็บมันไม่ค่อยช่วยเราทำงาน แต่ตัวเนี้ยคือตรงตรงที่มันแงะเนี่ยมันมันเนี่ยตรงเนี้ยรูมันใหญ่อะมันเอาเล็บแงะได้เลยมันได้เลยอะแล้วมันทำให้การแต่งหน้าของเรามันรวดเร็ว ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวคนนี้เขา practical ด้วยในเรื่องของแพ็กเกจ ราคาเขาขายอยู่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาท ไอตาให้ที่ สี่ เต็ม ห้า คะแนนนะคะ เพราะว่าพอมันเกิน สี่ร้อย เนาะเราก็เลยแบบได้ที่ สี่ คะแนน รวมแล้วน้องคนนี้ได้คะแนนไป สี่จุดเจ็ดแปด เต็ม ห้า คะแนนค่ะ ต่อมา cushion น้องใหม่ที่กดมาจาก TikTok นะคะ ก็คือตัวนี้เลย Ferbina cushion น่ารักมาก คืออยากจะให้เห็นดูกล่องดูนะ รายละองรายละเอียดกล่อง คือแบบอีดอกน่ารักมาก cushion ของแบรนด์คนรุ่นใหม่เนาะรายละเอียดดีแบบเขาจะมาแบบเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยตอนมาตอนแรกได้มาก็งงเหมือนกันแกะยังไงวะแกะหัวแกะท้ายไม่ใช่อ๋อเปิดเหมือนหนังสือแบบนี้อ่ะความประทับใจของแพ็กเกจก็เรื่องหนึ่งเรามาเริ่มกันที่เรื่องของความปกปิดค่ะ ความปกปิดไอตาให้ที่ สี่ เต็ม ห้า คะแนน ปกปิดได้ถือว่าดีเลยแอบผักไปนิดนึง เพราะว่าโอ๊ยทำใจยากวิดีโอเนี้ย cushion มันมีแต่ดีๆ คือช่วงหลังๆมาซื้อ cushion เนี่ยไม่ค่อยบง รู้สึกว่าทำแต่ดีๆมากัน ก็เลยต้องหาข้อเสียข้อติมาติเพื่อให้เฉือนคะแนนกัน อันนี้รู้สึกว่าปกปิดดีสามารถดีได้มากกว่านี้อีกนิดนึง finish ผิวให้ ห้า เต็ม ห้า เลย finish ผิวสวยมาก เป็น finish ผิวที่สวย เป็น finish ผิวในอุดมคติของยุคนี้เทรนด์นี้ตอนนี้เลยคือไม่ matte ไม่แห้งจนเกินไป แล้วก็ไม่เยิ้มจนเกินไปใช้ชีวิตได้กำลังดี รู้สึกว่าทาแล้วผิวมันเป็นผิวเราที่สุขภาพดีกว่าเดิมที่กินน้ำเยอะที่มันมีความฉ่ำแต่มันไม่ได้เยิ้ม ความติดทนให้ สี่ เต็ม ห้า เลยนะคะ เราเป็นคนผิวมันคือความติดทนไอตาจะแบบเราเป็นคนผิวมันน่ะ นิดนึง ระหว่างวันอาจจะแบบแตะๆแล้วแบบอุ๊ยอุ๊ยมันออกมาอะไรเงี้ยนิดนึงแต่ไม่ได้เยอะ สี่ เต็ม ห้า นี่คือแบบโอเคมาก ความเบาสบายผิวให้ สี่ เต็ม ห้า นะคะ ก็รู้สึกว่าเบาสบายผิวมาก แต่สามารถเบาสบายผิวได้มากกว่านี้ รู้สึกว่ามันมี cushion ตัวอื่นที่ปกปิดแล้วก็เบาได้มากกว่านี้ แต่ตัวนี้ก็คือไม่ขี้เหร่เลยโอเคมากได้เกือบเต็ม ในเรื่องของสีเขามีทั้งหมด สี่ สี แล้วไอตาก็ใช้สีสุดท้ายของเขาเบอร์ ศูนย์สาม ใช่ปะใช่สีสุดท้ายของเขาปะวะไม่รู้ว่าสีสุดท้ายมันคือ ศูนย์สาม หรือ ศูนย์สี่ แต่นั่นแหละรู้สึกว่าโทนสีตัวสีนี้ที่ไอตาซื้อมาแต่ก็ซื้อมาด้วยความแบบคลำๆเนาะก็เดาๆเอาว่าเราน่าจะใช้สีนี้ ปรากฏว่ามันก็ค่อนข้างเป๊ะกับผิวเราเลยโอเคมากโทนสีไม่ประหลาดไม่ส้มเกินไม่เหลืองเกินไม่น้ำตาลเกินคือรู้สึกว่าทำออกมาได้เข้ากับผิวคนไทย ไม่รู้ว่าเป็นคนไทยทั้งประเทศหรือเปล่าแต่อย่างน้อยคนไทยคนนี้มันก็คือเข้าแพ็กเกจโอ้โหชมไปตั้งแต่พูดตอนแรกเลยแพ็กเกจสวยน่ารักเนี่ยตลงตลับสวย ฟอนต์เฟิร์นคือแบบรู้สึกว่าตั้งใจทำตั้งใจคิด ถึงแม้ว่าด้านหลังมันจะดูแบบไม่ค่อยสวยรายละเอียดไม่ค่อยดี แต่ว่ามันมาได้คะแนนตรงกล่องตรงนี้เนี่ยปกติคือบางทีแกะใช้แล้วแต่กล่องเกิดแต่ก็ทิ้ง บางอันที่น่ารักจริงๆแต่ก็ถึงจะเก็บแต่อันนี้ก็คือน่ารักรู้สึกว่าใส่ใจรายละเอียดรายเลย ไม่รู้นะว่าเขาทางแบรนด์ออกแบบเองไหมหรือว่าแบบโรงงานช่วยออกแบบหรืออะไรยังไงแต่น่ารักนะอย่างรายละเอียดเนี่ยดูตรงนี้นะ มีความแบบเออ cushion บวกพับบวกเออ bling bling อะไรอย่างเงี้ยคือถูกแกมมงแกมมาหรือเปล่าไม่รู้แต่น่ารัก หรือว่าแม้กระทั่งแบบเล็กๆอ่ะเนี่ย Hi girl อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบรายละเอียดเล็กๆ แล้วตรงหัวใจตรงนี้นะ หัวใจหัวใจเล็กนิดเดียวอีดอกก็ยังจะรายละเอียดอยู่นะ หัวใจตรงนี้ก็ยังจะปั๊มให้มันนูนๆแล้วก็เงาๆออกมาก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันมันแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจนะคะเปิดดูนะ พับเปิดออกมาปุ๊บอีดอกพับสีเดียวกันกับตลับเนี่ยก็ไปเลือกเฉดมาเป๊ะเนาะมันมันแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจ แต่ไม่ได้หมายความว่าแบรนด์อื่นที่พับสีไม่เป๊ะกับตลับไม่ตั้งใจนะ แต่แค่รู้สึกว่ามันเป็นรายละเอียดที่มันมากกว่าปกติที่เราได้เห็นก็เลยประทับใจแพ็กเกจให้ไปเลย ห้าเต็มห้า ราคานะคะเขาขายอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทก็เลยได้ไปที่ สี่เต็มห้า คะแนนค่ะ รวมแล้ว cushion Ferbina ได้คะแนนไป สี่จุดสี่สอง เต็ม ห้า คะแนนค่ะ สำหรับ top three ในวิดีโอนี้นะคะ อันนี้เราก็รวบรวมเอาเฉพาะ ห้า ตัวในวิดีโอนี้ แต่จริงๆไอตาทำรวม cushion มาหลาย อี พี แล้วถ้าเกิดใครอยากดูแบบรวมทั้งหมดทุกอันเนาะประมาณแบบ สามสิบห้าสิบ อันก็บอกกันได้ อันนี้เอาเฉพาะแค่ ห้า ตัวนี้ แต่เป็น อี พี ที่ทำคะแนนยากมาก เพราะว่าอย่างที่บอกคือดีทุกตัว ตัวไหนที่ได้คะแนนน้อยกว่าตัวอื่นอ่ะไม่ใช่ไม่ดีนะคะ คือดีใจอ่ะดีใจแทนตัวเอง ดีใจแบบในฐานะที่เราก็เป็นผู้บริโภค เพราะว่าเราเป็น beauty blogger บางครั้งแบรนด์ส่งมาให้มาอะไรอ่ะ แต่ตาไม่รับอวยนะคะไอตาไม่รับรีวิวอวย คือถ้ามันบงก็คือบง หลาย ๆ ตัวแต่ก็ซื้อเองอะไรเองไอตาก็แบบดีใจแทนผู้บริโภคที่มันมีแต่ของดีๆออกมาให้ได้ใช้ แล้วมันซื้อมาแล้วมันคุ้มเงินอ่ะ มันรู้สึกว่า อีของดีมันต้องอย่างนี้ จะขายของเขามันต้องทำของดี ไม่ใช่มาทำบงๆอะไรเงี้ย อ่ะกลับมากลับมา ที่ top three ของ อี พี นี้นะคะสำหรับน้องคนที่ได้อันดับ สาม ใน อี พี นี้ได้แก่ cushion Ferbina ค่ะ น้องได้คะแนนไป สี่จุดสี่สอง เต็ม ห้า คะแนนค่ะ สำหรับอันดับที่ สอง ใน อี พี นี้ ได้แก่ cushion Skintific ค่ะ น้องได้ไป สี่จุดห้า เต็ม ห้า คะแนนค่ะ และ cushion ตัวที่เป็น The Winner ของ อี พี นี้ได้แก่ น้อง ทู พี Original Oh My Good Skin Cushion ชื่ออะไรนะไม่ไม่เรียกชื่อแล้วนะ เอาเป็น ทู พี เนาะน้องคนนี้เนี่ย ได้คะแนนไป สี่จุดเจ็ดแปด เต็ม ห้า คะแนนค่ะ นี่นะคะก็รวมคุชชั่น ห้า อันจากแบรนด์ไทยที่ตาได้ลองใช้ช่วงนี้แล้วรู้สึกว่าดีดีใจมากคือมันไม่มีใครอยากรีวิวแล้วด่ากันพูดตรงๆถึงแม้ว่าดิฉันก็จะแบบติเขาบ่อยนิดนึงเวลารีวิวอะไรดิฉันก็ติไม่สนหน้าอินหน้าพรมเออแต่ว่าเวลาที่เราได้ซื้อแล้วได้ใช้ของที่มันดีอ่ะมันสะใจมันจึ้งใจเวลาทุกครั้งที่ซื้อของแกะลองใช้อ่ะไอตาก็จะภาวนาทุกครั้งขอให้ใช้ดีขอให้ปังขอให้เลิศขอให้โดนใจขอให้คุ้มเงินนะคะไม่มีใครอยากซื้อของแล้วเสียเงินฟรีๆแล้วถ้าตัวเนี้ยจึ้งใจมากไม่ได้ตั้งใจหยิบเอามาเฉพาะตัวที่ใช้ดีนะแต่ว่ามันเป็นแบบตัวที่ซื้อมาในช่วงช่วงเดียวกันแล้วมันใช้ดีโดนใจมากเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งห้าตัวเนี้ยตำตัวไหนตามก็จึ้งตำตัวไหนตามก็ไม่ผิดหวังบอกเลยนะคะ ใครที่ชอบรีวิวรวมๆใส่ไหนอีก item ไหนอีกคอมเมนต์บอกกันได้เลยวันนี้ cushion มาแล้วแต่ว่าจริงๆมีแบรนด์อื่นอีกที่ซื้อมาเดี๋ยวรวบรวมให้ครบห้าอันแล้วเจอ อี พี ต่อไปใครอยากให้ลองตัวไหนอีกนะคะคอมเมนต์บอกกันได้เลยหรือว่าไม่ว่าจะเป็นหมวดอื่นรองพื้นแป้งแป้งพับแป้งฝุ่นหรือว่าเมคอัพหรือว่าสกินแคร์ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ตัดไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
If you wanna be loved, just be yourself.
กดไลค์วิดีโอให้ยัง กดไลค์วิดีโอให้หน่อยนะ กดให้หน่อยนะ